สวัสดีครับ Poco เอฟ สาม ของคุณเจ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ ปิดเครื่องแล้วเปิดไม่ติด อัปเดตเวอร์ชันแล้วเปิดไม่ติด ตอนนี้ผมแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยดู สภาพตัวเครื่องนะครับ เช็คเครื่องก่อนส่งให้ลูกค้านะ อ่ะโอเค มาดูที่เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันณปัจจุบันเป็น สิบสองจุดห้าจุดเก้าจุดศูนย์ นะครับ ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แอปของระบบครับ อัปเดตเป็นแอปปัจจุบันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต้นคลิปวิดีโอผมจะเช็คการทำงานของเครื่อง ท้ายคลิปผมจะปิดเปิดเครื่อง reboot เครื่อง restart ให้ดูนะครับ เนี่ย หน้าตามันมันเป็นธีมนะครับ มันจะหาโปรแกรมเช็คยากหน่อย มันไม่ใช่ธีมปกตินะ อ่ะ เดี๋ยวลองโทรดูนะครับ ตอนนี้ใส่ซิมของทางร้านไว้ เป็นซิม เอ เอส นะครับ ไฟฉาย ใช้งานได้นะครับ อ่ะ ดูซิม ซิม เอ เอส นะ บลูทูธใช้งานได้ ซิมสัญญาณขึ้นนะครับ แล้วก็ Wi-Fi สัญญาณขึ้น Wi-Fi ของที่ร้านนะครับ ตัวเครื่องผมชาร์จแบตเตอรี่ให้เกือบเต็มแล้ว นี่ลองเสียบสายชาร์จนะครับ ขึ้นชาร์จด่วนนะครับ ชาร์จด่วนมันจะเป็นสีเขียวแล้วก็มีสายฟ้าสองอันนะครับ เดี๋ยวผมเสียบไปดูอีกทีหนึ่ง ชาร์จด่วน นี่ครับ ฟ้าสองอัน นะลองพิมพ์ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มโฮม กดได้นะครับ เดี๋ยวลองโทรดูนะครับ โทร แล้วก็เปิดลำโพงด้านล่าง อ่ะ ลองฟังเสียงครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ
For English, please press nine.
ได้ยินนะครับ อันนี้ลำโพงด้านบนครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก เปิดให้บริการ
ได้ยินนะครับ นี่เซ็นเซอร์ตอนแนบหูครับ
ครับ
ใช้งานได้ครับ ปุ่มนะครับ ลดเสียง กดได้ครับ เพิ่มเสียง กดได้ ล็อกหน้าจอนะครับ เปิดปิดล็อกหน้าจอ กดได้ครับ กล้อง ดูกล้อง กล้องหลังครับ โฟกัส ใช้งานได้ วิดีโอ ใช้งานได้นะครับ กล้องหน้า นี่กล้องวิดีโอกล้องหน้านะครับ อันนี้รูปถ่ายกล้องหน้าครับ ใช้งานได้นะ แล้วก็เดี๋ยวทดสอบไมโครโฟนหน่อยครับ ไมโครโฟน อ่ะบันทึกเสียง ทดสอบไมโครโฟนของตัวเครื่อง ไมโครโฟนตอนโทร ไมค์วิดีโอคอล ไมค์กล้องหน้า ไมค์กล้องหลัง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ฮัลโหล เช็ค ทดสอบไมโครโฟนของตัวเครื่อง ไมโครโฟนตอนโทร ไมค์วิดีโอคอล ไมค์กล้องหน้า ไมค์กล้องหลัง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ฮัลโหล เช็ค ใช้งานได้นะครับ ต่อไปครับ ทดสอบการ reboot เครื่อง restart เครื่องนะครับ ผมจะแตะไปที่ reboot แล้วก็แตะเพื่อ reboot ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งให้ตัวเครื่องมันเปิดเองนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอถอดซิมออกก่อน ซิมที่ทดสอบเป็นซิมของทางร้านนะครับ เนี่ยตัวเครื่องกำลังเปิดตัวเองอยู่นะครับ รอสักครู่หนึ่ง หลังจากที่ซ่อมไปนะครับ ก็อัปเดตเวอร์ชันได้เลยนะครับ แล้วก็จะปิดเปิดเครื่องกี่รอบก็ได้นะครับ เปิดได้ตลอดนะครับ รอสักครู่หนึ่ง ลูกค้าที่ส่งมาจากต่างจังหวัดผมก็จะทดสอบ ให้ลูกค้าดูทุกเครื่องเลยนะครับ ผมจะอัดคลิปวิดีโอแบบนี้แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดู นี่ reboot เครื่อง restart เครื่องได้นะครับ ต่อไปครับเป็นการปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่ครับ เราไปที่เมนูปิดเครื่องครับ แตะเพื่อปิดเครื่องครับ อ่า แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้เครื่องดับ แล้วเดี๋ยวผมจะกดเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อ่า คราวนี้กดเปิดเครื่องนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ดูครับ ติดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอให้มันเข้าหน้าหลักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ ส่งคลิปวิดีโอให้คุณเจดูนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัด อ่ะแล้วค่อย ส่งเครื่องให้ลูกค้า อ่ะรอแป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อยครับ เปิดติดแล้วเดี๋ยวรอให้มันเข้าตั้งหลักแป๊บนึงนะครับ รอเครื่องประมวลผล อ่ะ มาละตัวโปรแกรม โอเคครับ ใช้งานได้แล้ว ขอบคุณมากครับ